คำว่า already ปกติมันจะอยู่ใน present perfect tense ใช่ไหม แต่ว่ารู้ไหมครับ มันสามารถอยู่ใน present continuous ได้ แต่มันจะแปลว่าอะไรมาดูกันครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแบบนี้ ขอหัวใจให้แคนคนละดวงในคอมเมนต์ด้วยนะครับคำว่า already เนี่ยจะเป็น adverb นะ มันแปลว่าแล้วใช่ไหม I have already finished my homework ก็คือฉันทำการบ้านเสร็จแล้ว ใช้กับ present perfect ประธาน has have แล้วก็ verb ช่องที่ 3 แต่ถ้าพูดว่า she is already losing her power มันจะแปลว่า เธอกำลังสูญเสียอำนาจของเธอไป ทั้งทั้งที่มันยังไม่ถึงเวลาอันควร เราจะใช้ already ใน present continuous นะครับ สถานการณ์ใดก็ตามที่มันยังไม่ถึงเวลาที่มันควรจะเกิด แต่มันเกิดนะครับ เราจะใช้ subject is am are ตามด้วย already แล้วก็ verb ing แบบนี้ไม่ได้ผิดนะครับ แต่ว่ามันมีความหมายเฉพาะของมันก็คือ เกิดก่อนเวลาที่มันควรจะเกิดนั่นเอง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ